เรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะคะ ให้เราในคลิปนี้เราจะพูดถึงการตั้งค่าผังบัญชีแล้วก็ยอดยกมาค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่อื่นๆ เลือกข้อ ห้า เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ เปิดมาหน้านี้นะคะ ให้เราติ๊กถูกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นให้เรากดตกลง จากนั้นนะคะ ให้เข้าที่เริ่มระบบ เลือกหนึ่งกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ แล้วก็เลือกรายละเอียดกิจการนะคะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดแก้ไข ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่เป็นชื่อบริษัทของเราค่ะ แล้วก็กดเซฟค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่เริ่มระบบเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ เลือกเป็นเรื่องทั่วไป เปิดมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดแก้ไข แล้วก็อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มของเรานะคะ ให้เราใส่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กดเซฟค่ะ ต่อไปไปที่เริ่มระบบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ เลือกระบบสินค้าคงเหลือ เลือกรายละเอียดทั่วไป เปิดมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดแก้ไข ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่เป็น เก้าสี่ตัวค่ะ แล้วก็ยอดคงเหลือสินค้าติดลบนะคะ ให้เปลี่ยนจาก Y เป็น I ค่ะ เปลี่ยนจาก Y เป็น N ค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็กดเซฟนะคะ ต่อไปเราจะไปทำผังบัญชีกันนะคะ เริ่มไปที่บัญชี เลือกผังบัญชี มาหน้านี้นะคะ แล้วก็มาเพิ่มกระดาษเปล่า แล้วก็นำข้อมูลมาใส่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นเลขบัญชี ตรงนี้นะคะ ใส่ชื่อ หมวดบัญชีตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นสินทรัพย์ แล้วก็ประเภทให้เลือกเป็นบัญชี จากนั้นกดบันทึกค่ะ กดที่กระดาษเปล่าเหมือนเดิมนะคะ เลขบัญชี ตรงนี้เป็นชื่อ สินทรัพย์หมุนเวียน แล้วก็ตรงนี้หมวดบัญชีเป็นสินทรัพย์เหมือนเดิม ประเภทเป็นเหมือนเดิม แล้วก็กดเซฟ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หน้านี้นะคะเราก็จะมาบันทึกยอดยกมากันนะคะ แล้วก็กดที่กระดาษเปล่า ตรงนี้นะคะให้ใส่ บัญชีที่เราบันทึกค่ะ ตรงนี้ก็ยอดเงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็กดบันทึกบัญชีค่ะ กดเซฟนะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปต่อไปเราจะไปทำเชื่อมบัญชีค่ะ ไปที่เริ่มระบบ แล้วก็ไปที่กำหนดการเชื่อมต่อบัญชี แล้วก็เลือกกำหนดบัญชีที่เพื่อลงรายวันนะคะ มาหน้านี้นะคะ ให้กดแก้ไข แล้วก็ลงบัญชีที่เราลงไว้นะคะ แล้วกดตกลง ลงไปจนครบเลยค่ะ